ปั๊บปั๊บใช่เอาไหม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 จบไม่จบเอาไว้เอาไหม
ครับเป็นการวอร์มฝึกซ้อมกีฬาฟุตบอลนะครับณสนาม
Do again. Skip, jump, stop, balance, balance. Skip, up, okay? ไป Two, ดีมาก Skip, jump, skip, jump. Very good. Okay, for sprint, let's go. ไปนู่น Sprint นิดเดียว Now มาเร็วๆฮะ Okay, skip, skip. When I touch my hand ทุกคนไป Okay, go there, go back, go back. Good. Skip, skip. ทำอะไรอ่ะโอ้ยใจเย็นโอ้ยใจไป vamos เร็วๆอย่าสุดยอดกลับมากลับมากลับมา
<laughs>
กลับมา
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
Enjoy, enjoy.
สุดยอดเลย
Go ทุกคน look there. Skip, skip, ไป Good. Okay, last one, last one. You stay back for me, huh?
ครับบริเวณด้านนี้ครับ warm up กำลัง warm up กันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ยอดเยี่ยมมากเลย
ก็สีเขียวโอ้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
<laughs> เอาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
Okay, guys, สมาธิ keeper. Half pass ทิ้งประตูได้ Okay? Good. มาสีแดงสีแดงไป Okay, สีแดง start the ball. Play. อันนี้ด้วยไป
เอาซ้อมมาแล้วครับตอนนี้
Good.
ซ้อมกีฬาฟุตบอลกันแล้วเอา
Good. Pass the ball back. ไปนู่นไปนู่น
ตอนนี้กำลังลำเลียงเลี้ยงวัดวึบ <laughs> เอาไป บุกกันจ้าละวันอุตลุดเลยนะครับ